สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารู้จักกับ 5 จุดต่างระหว่างกองทุนรวม RMF กับกองทุนเปิดทั่วไปนะซึ่งใครๆที่มีการลงทุนในกองทุนรวม RMF อยู่แล้ว ก็อาจจะรู้จักกันอยู่แล้วว่ากองทุนรวม RMF กับกองทุนเปิดเนี่ยดูๆกันแล้วมันก็คล้ายๆกันนั่นแหละ แต่มีอยู่ 5 จุดต่างมีอะไรกันบ้าง เริ่มจากจุดที่ 1 ค่ะ ไม่มีนโยบายจ่ายเงินปันผล ซึ่งจุดนี้เอ๋ต้องบอกเลยนะคะว่าไม่ว่าเราจะไปลงทุนที่ RMF กองทุนไหนก็ตามค่ะ ไม่มีการจ่ายเงินปันผลเลย เพราะว่าตัว RMF เนี่ยเป็นกองทุนที่อยากจะให้เรามีการลงทุนอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆ คล้ายๆกับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ซึ่งกว่าที่เราจะได้เงินออกมาเนี่ยก็คือในช่วงที่เราเกษียณอายุกันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะไปลงทุนที่ไหนบลจ.ใดๆก็ตามทุกแห่งทุกนโยบายไม่มีการจ่ายเงินปันผลค่ะ จุดต่างจุดที่ 2 นั่นก็คือสับเปลี่ยนกองทุนไปบลจ.อื่นได้ ซึ่งจุดนี้ถ้าเกิดว่าใครที่ลงทุนในกองทุนรวม RMF จะสังเกตเห็นว่าอ๋อมันจะสามารถสับเปลี่ยนไปยังกองทุนอื่นๆ แล้วก็บลจ.อื่นๆได้ แต่สำหรับใครที่มีการลงทุนในกองทุนเปิดแบบทั่วๆไปค่ะต้องบอกเลยว่าไม่สามารถสับเปลี่ยนย้ายไปบลจ.อื่นได้นะคะ การที่เราอยากจะย้ายไปยังบลจ.อื่นสำหรับกองทุนเปิดทั่วไปนั้นเนี่ยเราจะทำได้เพียงแค่การขายคืนจากหน่วยลงทุนแล้วก็บลจ.เดิม พอได้เงินมาเมื่อไหร่เราถึงจะไปลงทุนที่บลจ.ใหม่กองทุนใหม่นั่นเองค่ะ ซึ่งจุดนี้ต้องบอกว่าเป็นสิทธิที่พิเศษมากๆสำหรับการลงทุนในกองทุนรวม RMF แต่อย่าลืมว่าการสับเปลี่ยนเนี่ยจะต้องเป็นการสับเปลี่ยนจาก RMF ไปยัง RMF เท่านั้นนะคะ จุดต่างจุดที่ 3 ค่ะ นั่นก็คือเงินลงทุนสามารถนำมาลดหย่อนภาษีได้ ซึ่งจุดนี้ต้องบอกว่าเป็นจุดที่ดีมากๆเลยสำหรับการลงทุนในกองทุนรวม RMF สำหรับใครที่มีเงินได้แล้วต้องเสียภาษีด้วยนะคะ เอแนะนำเลยค่ะว่าไม่ควรพลาดกับการลงทุนในกองทุนรวม RMF เลยค่ะ จุดต่างจุดที่ 4 ของการลงทุนก็คือจะต้องมีระยะเวลาในการถือครอง 55 5 5 ซึ่งแตกต่างจากกองทุนเปิดทั่วไปแน่นอน เพราะว่ากองทุนรวม RMF อยากจะให้เรามีการลงทุนอย่างต่อเนื่องไปจนถึงอายุ 55 ปี และมีการลงทุนไม่น้อยกว่า 5 ปี และนับตั้งแต่การลงทุนครั้งแรกจบจนถึงครั้งสุดท้ายนะตอนที่เราต้องการขายคืนต้องไม่น้อยกว่า 5 ปีเต็มด้วย เพราะฉะนั้นนี่คือเป็นอีกหนึ่งจุดหนึ่งที่มีความสำคัญ และเราต้องทำตามให้ได้ตามเงื่อนไขการลงทุนนี้ด้วยค่ะ จุดต่างสุดท้ายนะจุดต่างที่ 5 นั่นก็คือต้องบอกว่าการลงทุนในกองทุนรวม RMF นั้นมีข้อจำกัดเรื่องเงินลงทุนนั่นเองค่ะ เพราะว่าเราสามารถลงทุนได้สูงสุดเพียงแค่ 30% ของเงินได้ทั้งปี และเป็นเงินได้ที่เราต้องเสียภาษีเท่านั้นด้วย และจะต้องไม่เกิน 500,000 บาท ซึ่งต้องไปรวมกับประกันชีวิตแบบบำนาญไปรวมกับกองทุนรวมเพื่อการออม SSF หรือแม้แต่ใครที่มีการหักเงินสำรองเลี้ยงชีพอยู่แล้วของบริษัทเข้ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพเท่ากับว่ารวมกันหมดเลยคือไม่เกิน 500,000 บาทเท่านั้น นี่เป็นข้อจำกัดนะคะ แล้วก็เป็นจุดต่างจุดที่ 5 ค่ะ เอาละค่ะ เราเห็นแล้วนะคะว่ามีจุดต่างถึง 5 จุดด้วยกันสำหรับการลงทุนในกองทุนรวม RMF กับกองทุนเปิดทั่วไป ซึ่งเมื่อเรารู้แล้วเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะวางแผนหรือว่ามีการจัดสรรเงินเพื่อการลงทุนค่ะ ว่าเป้าหมายของเราเป็นยังไง เราควรที่จะมีการลงทุนในกองทุนรวม RMF เท่าไหร่ หรือเงินส่วนไหนที่เราควรจะไปลงทุนในกองทุนเปิดค่ะ